ดูนะคะทุกคน ดูทองแดง ทองแดงไม่ยอมนั่งข้างล่างเลย ดูปุยดิ ปุยปุย ปุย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  ดูทองแดงนะดูทองแดงเนี่ย นู่น นั่งบนม้าหินอ่อนค่ะ คือพอนั่งข้างล่างคือปุยเนี่ย สะอาดไง โน่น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 ขอมือหน่อย ทองแดงขอมือมือ มือมือ ขอมือหน่อยอ่ะปุ้ยขอมือหน่อย ไม่ให้มือให้แต่หน้า ดูดูท่านั่งท่านั่งนู่นหาวด้วย อืม โอ้นั่งเฝ้าหน้าบ้านนะ นั่งเฝ้าหน้าบ้านนะดู นั่งเฝ้าหน้าบ้าน ไปแล้ว แดงแดงไปไหนอ่ะ แดงไปไหน อ่ะ ก็มาที่เดิมอ่ะ ไปไหนล่ะ ไปหลังบ้านแล้ว หลังบ้านแล้วค่ะทุกคน ไปนอนที่ประจำแล้วมั้งน่ะ ดู อุ้มปุ้ยปุ้ยก็ตามมาด้วย ปุ้ยปุ้ยก็ตามมาเหรอลูก ปุ้ยปุ้ยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ